กลับมาช่วงนี้นะครับนิวข่าวค่ำครับพาไปดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็เดินทางไปมอบบ้านนะฮะเป็นบ้านชุมชนบางซื่อ 60 หลังแรกจากทั้งหมด 197 หลังตามโครงการสานพลังประชารัฐนะครับที่เขตจตุจักรนี่เป็นบรรยากาศที่นายกไปนายกก็บอกว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะดูแลประชาชนทุกระดับโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นการวางรากฐานที่สำคัญให้กับผู้มีรายได้น้อยด้วยการพัฒนาที่อยู่อาศัยซึ่งไม่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครหมายถึงชุมชนอื่นๆทั่วประเทศด้วยนะครับเดี๋ยวจะทยอยดำเนินการตามความเร่งด่วนแล้วก็งบประมาณที่มีทีนี้เนี่ยนายกก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวรัฐบาลล้วงความลับอะไรยืนยันว่าไม่มีเรื่องนี้ขอให้ระมัดระวังที่มีการไปพูดหลอกลวงยืนยันว่ารัฐบาลจะไปหลอกลวงใครไม่ได้จะพูด
ค่ะ ค่ะ
นี่คือภาพความประทับใจที่เราได้มอบบ้านใหม่ที่มั่นคงปลอดอ้างอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนในครอบครัวพร้อมส่งต่อต้นแบบชุมชนเมืองเข้มแข็งค่ะขอชื่นชมจริงๆนะคะ
บิดเบือนอะไรก็ไม่ได้ ไม่เหมือนบางคนที่พูดแล้วคุ้มครองตัวเองได้ แล้วใช้ทุกโอกาสที่มีอยู่นะฮะพูดบิดเบือน นายกบอกว่าวันนี้ขออย่างเดียว ขอบ้านเมืองสงบสุขและหวังว่าประชาชนทุกคนจะช่วยทำทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยการสันติฟังเสียงเพิ่มเติมครับ
ค่ะขอเรียน
ขอให้เป็นเมืองมีความสุขบ้านเมืองสงบสุขบ้านเมืองมีความรักความสามัคคี ไม่ละเมิดสิทธิ มนุษยชนซึ่งกันและกันน่ะไม่ละเมิดทำให้คนอื่นวุ่นวายทำนองนี้ใครจะทำอะไรผมก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการบริการอยู่แล้วแต่ผมก็หวังจากประชาชนที่ช่วยทำทุกอย่างเรียบร้อยและด้วยสันติ และวิธีการอันสันติก็คือพูดกันพูดจากันนะครับผมไม่ได้มีอะไรกับใครทั้งสิ้น ไม่ได้รักษาตำแหน่งไม่ได้ต้องการอำนาจไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น ผมต้องการ อำนาจเพื่อบริหาร เพื่อทำให้ประชาชนมันจำเป็นต้องมีกฎหมายตัวนี้ผมว่าเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบอยู่ดี นะทำอะไรผิดผมทำผิดไม่ได้หรอก
วันนี้ยิ้มแย้มดูอารมณ์ดีนะคะเสียงก็นุ่มเชียววันนี้ท่านบอกด้วยว่ารัฐบาลต้องดูแลคนทุกกลุ่มถึงต้องเป็นรัฐบาลถ้าไม่มีรัฐบาลแล้วเอาคนเก่งสักคนมาบริหารแต่ตนบริหารด้วยระบบการบริหารราชการแผ่นดินมันไม่ดีก็แก้ไขก็เปลี่ยนแปลงแต่ทั้งหมดต้องใช้กฎหมายใช้กระบวนการของสภานั่นคือระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจากนั้นท่านนายกไปเป็นประธานพิธีเปิดถนนพลาสติกรีไซเคิลนะคะและรับฟังข้อมูลการนำขยะพลาสติกหมุนเวียนกลับมาเป็นส่วนประกอบในการทำถนนเนี่ยก็เป็นบรรยากาศบริเวณถนนพลาสติกรีไซเคิลในชุมชนบึงบางซื่อนะคะท่านก็ไปเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างและแปลงผักเกษตรอินทรีย์ค่ะ
ครับ คือบรรยากาศมันชื่นมื่นจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของคนในชุมชนด้วยเขาก็มีความสุขกันทีนี้เนี่ยไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะตอนที่ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางกลับนะครับมีการเปิดกระจกรถลงมาแล้วก็โบกมือทักทายชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับพูดว่าขอให้โชคดีขอให้โชคดีที่ว่าชาวบ้านก็เลยตะโกนถามกลับไปว่าเลขทะเบียนรถยนต์429ใช่ไหมงวดนี้นะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ
ถามแบบนี้เลยครับพลเอกประยุทธ์ก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกว่า
สำหรับ พิธีมอบบ้านใหม่ให้ชุมชนบึงบางซื่อในวันนี้นะคะ
อย่าไปซื้อเยอะนะ
ก็ถือว่า
แต่ว่าหมายเลขทะเบียนนายกคือ 429 เราไม่ได้มอมเมานะฮะเรานำเสนอตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วก็ขยี้อีกนิดหน่อยนะคะไหนดูซิ429มัน429ยังไง นะคะ
แล้วทำไมมันต้องออกมาช่วงนี้ด้วยนะ
คือมันมีเว้นวรรคหน่อยก็คือจะ
4 กต
เล่น 29หรือจะ429จะ3ตัวหน้าหรือจะ3ตัวท้าย
ใช่ไหมฮะ ผมนับนิ้วรอแล้วครับวันนี้เท่าไหร่นะ11 12 13 14 15 16 5วันนะฮะ
ไม่ค่อยมอมเมาเลยเนาะไม่มอมเมาแค่นำเสนอข้อเท็จจริงนะคะ
นี่ไงก็โบกมือบ๊ายบายนี่ไง
มาดูบรรยากาศการประชุมนัดสุดท้ายในฐานะผู้บัญชาการทหารบกของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะคะวันนี้ก็มีบรรยากาศมาฝากกันด้วยก็เป็นการประชุมก่อนทิ้งทวนก่อนเกษียณอายุราชการค่ะพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้นำประชุมชี้แจงและสั่งการต่อหน่วยขึ้นตรงวาระพิเศษค่ะจัดประชุมที่หอประชุมกิตติขจรซึ่งมีกำลังพลระดับผู้พันและผู้การเข้าร่วม655นายก่อนการประชุมเนี่ยนะคะก็มีการริบโทรศัพท์อุปกรณ์การสื่อสารของผู้ร่วมประชุมทั้งหมดอันนี้ย้ำว่าเป็นไปตามธรรมเนียมปฏิบัติปกติอยู่แล้วนะคะ ท่านผบ.ทบ.บอกว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันไซเบอร์ทบ.ถือว่ามีความสำคัญส่วนตัวเนี่ยพร้อมสนับสนุนเยาวชนและกำลังพลที่มีขีดความสามารถมาเป็นกำลังมาเป็นนักรบไซเบอร์ของกองทัพบกค่ะ
ต้องรับเขา นะครับ เข้ารับราชการเพื่อจะมาเป็นกำลังเป็นนักรบไซเบอร์ของกองทัพบกนะครับณปัจจุบันทุกท่านทราบดีแล้วว่าการ รบในปัจจุบันนั้นไม่ใช่เพียงแต่การรบกันในเพียงแต่ในสนาม ในสงครามเท่านั้นนะครับแต่สงครามไซเบอร์ซึ่งเกิดขึ้นในห่วง 5 ปีหลังที่ผ่านมานี่มันมีความหนักหนาสาหัสนะครับมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือแม้กระทั่ง ที่ผมได้เคยพูดไปแล้วนะว่า มันสามารถสร้างความโกลาหลสร้างความเข้าใจผิดนะครับมีการโน้มน้าว จิตใจโดยการใช้ไซเบอร์เปลี่ยนพฤติกรรม ของมนุษย์ได้ นะครับ
บิ๊กแดงก็ย้ำอีกนะฮะบอกว่าวันนี้เนี่ยทั้งโรงเรียนนายร้อยและก็โรงเรียนนายสิบซึ่งเป็นต้นน้ำและต้นทางของกองทัพบกเราก็ได้ส่งชุดนะครับไปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้วันข้างหน้าอาจจะมีเหล่านักรบไซเบอร์เอาไว้แก้ปัญหาเรื่องพวกนี้เพราะว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงกันได้แล้วสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมสุดท้ายครั้งสุดท้ายนะที่พลเอกอภิรัชต์เข้าร่วมการประชุมก่อนที่จะอำลาเกษียณอายุราชการครับ
ใช่แล้วค่ะในช่วงท้ายเนี่ยทางพลเอกอภิรัชต์ก็ฝากข้อคิดในการทำงานนะคะบอกว่าต้องมีวินัยพอเพียงดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา หน่วยจะดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ผู้บังคับหน่วย คิดนอกกรอบได้แต่ต้องไม่ผิดระเบียบ เมื่อสั่งอะไรก็ต้องทำได้เช่นกัน การกำกับดูแลคือผลลัพธ์ของความสำเร็จ สิ่งที่หายากคือโอกาส ตอนนี้ทุกคนได้โอกาสเป็นผู้บังคับหน่วย ก็ต้องหาวิธีลดช่องว่าง ลดความเหลื่อมล้ำ โดยส่วนตัวแล้วมีท่านนายกเป็นแบบอย่าง ตั้งแต่เป็นผู้บัญชาการทหารบก เวลาไปไหนมาไหนท่านจะพยายามลดภาระกำลังพลที่ต้องมารับส่ง การไปตรวจเยี่ยมแบบไม่เป็นทางการ จะทำให้เราเห็นปัญหาหลาย ๆ เรื่อง ดังนั้นถ้าผบ.หน่วยลงไปคลุกคลีกับลูกน้องบ้าง ก็อาจจะได้รู้อะไรดี ๆ ค่ะ ส่วนการรับเรื่องร้องเรียนทางสายตรงผบ.ทบ.เรื่องที่ต้องแก้มากที่สุดก็คือการเลื่อนยศตำแหน่ง เบี้ยเลี้ยงเงินเดือน รองลงมาคือสวัสดิการกำลังพล และสุดท้ายคือการถูกลงโทษโดยไม่ได้รับความเป็นธรรม หลายเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาแทบไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง และแม่ทัพภาคหรือผู้บัญชาการกองพลไม่มีทางทราบ ดังนั้นผบ.หน่วยทุกระดับต้องใส่ใจสวัสดิการ สิทธิกำลังพลของลูกน้อง อย่าละเลยเด็ดขาด เพราะผลลัพธ์ที่จะสะท้อนประสิทธิภาพผู้นำหน่วยได้มากที่สุด ก็คือกำลังพลที่มีผู้นำที่พึ่งพาได้ เป็นแบบอย่างได้ หน่วยจะดีได้ขึ้นอยู่กับผู้บังคับหน่วยค่ะ
พาไปดูควันหลงนะฮะภายหลังจากการประชุมสภาที่มีการอภิปรายกันก่อนหน้านี้มาก็ดุเดือดเหมือนกันนะครับเหมือนกับการซ้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจย่อมๆฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเองก็มีการปล่อยหลายหมัดซึ่งหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะมันเป็นถ้อยคำที่เหมือนเป็นการเสียดสี
ค่ะ
ดูหมิ่นพลเอกประยุทธ์แบบนี้หนึ่งในนั้นที่มองแบบนั้นก็คือนายสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าการอภิปรายของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรและก็สสพรรคก้าวไกลบางคนในการอภิปรายทั่วไปรัฐบาลโดยไม่ลงมติที่ผ่านมาบอกว่าเป็นการอภิปรายในสภาที่ใช้คำพูดเสียดสีก้าวร้าวใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพดูหมิ่นดูแคลนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งผิดข้อบังคับการประชุมจนกระทั่งนายชวนหลีกภัยประธานสภาเนี่ยต้องออกมาเตือนสติ พฤติกรรมของนายวิโรจน์และสสก้าวไกลบางคนถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในฐานะสสที่เป็นตัวอย่างเป็นตัวแทนนะครับของปวงชนชาวไทยกลับมาใช้วาจากักขละนะฮะซึ่งถ้าแปลออกมาก็คือหยาบคายหยาบช้าป่าเถื่อน
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยสามหาวก้าวร้าวนะครับ
แปลให้ด้วย
ทำให้เสื่อมเสียสภาอันทรงเกียรติทำลายศักดิ์ศรีชื่อเสียงของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตนเนี่ยไม่คิดเลยที่พรรคก้าวไกลเนี่ยอ้างว่าต้องปฏิรูปการเมืองหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ดีขึ้นแล้วแต่ถ้า พฤติกรรมเป็นแบบนี้แล้วกันขอไม่อ่านคำนั้นแล้วกันนะฮะรุนแรงอยู่บางคนยังไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเมืองจะดีขึ้นได้อย่างไรเพราะว่ายังมีสสที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนำเน่าในสภาอันทรงเกียรติ
คือคุณแรมโบ้อีสานเนี่ยใช้คำว่าสัน
จุด
จุดๆตามนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นทัศนะจากทางคุณแรมโบ้อีสานคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะคะ
ครับ
เรามาต่อเนื่องกับกรณีของคุณธนกรวังบุญคงชนะบ้างก็ออกมาสนับสนุนแนวคิดของพลเอกประยุทธ์นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวในประเทศด้วยการหยุดยาวกันไปเลยเพื่อช่วยส่งเสริมช่วยกันเองเพราะเรายังเปิดประเทศไม่ได้นะคะ
ครับ
คุณธนกรเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าเห็นด้วยกับการที่จะให้หยุดยาวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพราะว่าที่ผ่านมาจากการที่รัฐบาลประกาศหยุดยาวก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวคนไทยนี่แหละออกไปเที่ยวมากขึ้นเกิดการจับจ่ายใช้สอยบรรยากาศก็คึกคักช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศแต่สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือได้รับการร้องเรียนมาบอกว่าเนี่ยผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโรงแรมสายการบินมาขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภคก็เลยอยากฝากผู้ประกอบการเหล่านี้ให้เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่าฉวยโอกาสเพราะว่าวันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วมีแต่นักท่องเที่ยวชาวไทย รัฐบาลก็ส่งเสริมไทยเที่ยวไทยก็เลยฝากไปยังผู้ประกอบการขอเน้นราคาของคนไทยอย่าใช้ราคาของคนต่างชาติเพราะจะเป็นการเกื้อกูลกันในยามที่บ้านเมืองประสบปัญหาโควิด -19 ค่ะ